หนึ่งในสามนินจาในตำนานผู้ที่คลั่งไคล้วิชานินจาเป็นอย่างมากนะครับผมโอโรจิมารุมาแล้ว แล้ววันนี้มาในชุดแสงอุตสาและไปกันเลยดีกว่าครับผมส่วนที่เหลือก็สุ่มกันไปตาม step แล้วเจอกับโอ้โหอุจิวะซาสึเกะ ศิษย์ของโอโรจิมารุชั้นดีเลยนะครับผมที่โอโรจิมารุนั้นคลั่งไคล้มากๆนะฮะแล้วก็มิซึคาเงะครับผมเทรุมิเมะพร้อมกับคาคุสึหนึ่งในแสงอุตสานะครับผมเหมือนโอโรจิมารุโอโรจิมารุเคยอยู่ในแสงอุตสาด้วยนะครับผมและวันนี้ผมเล่นเป็นโอโรจิมารุตอนอยู่แสงอุตสานั่นเองและอุซึมากินารุโตะต่อร่างชุดเกราะโอ้โห ตามๆกันมาแล้วก็นาราชิกามารุนะครับผม พร้อมกับฮิดันหนึ่งในแสงอุตสามีคาคุสึก็ต้องมีฮิดันนะครับผมเป็น partner กันตึงๆแล้วก็ซาอิชุดสูท โอ้โห มาทัวร์นาเมนต์อิสระรอบนี้ โอโรจิมารุปะทะซาสึเกะ เอาถ้าเอาตามอนิเมะนี่แรกๆโอโรจิมารุโหดมากๆนะเพื่อนๆแต่พอมาหลังๆปุ๊บก็คือโดนซาสึเกะแค่นั้นเลย โดนซาสึเกะเล่นอย่างเดียวเลยนะผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นใน สถานที่ประชุมห้าครั้งนี้แล้วกันเพื่อนๆโชว์ของกันหน่อย เปิดมาก็ต้องโชว์โหดกันไปหน่อยนะนะแล้วเป็นถึงงูอ่ะเป็นถึงงูสักอย่างแล้วจังหวะนี้ก็ปาดด้วยงูแล้วใช้ไม้ไปใช้ไม้กลับไม่โกงนะผมแล้ว combo ต่อเนื่องเข้าไปแล้วปาดด้วยงูแล้วควงสว่านเข้าไปหนึ่งที มาดิซาสึเกะ มาดิซาสึเกะเป็น เป็นศิษย์อันดับหนึ่งแท้ๆทำไม และนี่ไงล่ะ มันเป็นงูของจริงอ่ะเพื่อนๆผมบอกเลยตัวนี้อ่ะ อุ้ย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 ใช้พันปักษาเหรอพันปักษาเหรอแล้วก่อแตกแล้วก่อแตก และคาถาผู้ใช้งูแต่ไม่โดนนะผมแล้วผมกลายเป็นงูไงเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกลายเป็นงูดิและไม้หมดนะซาสึเกะและจังหวะนี้ก็ลอกคาบออกมาแล้วก็โดนต่อยเข้าไปหน้าที่หนึ่งที และจังหวะนี้ก็คาถาผู้ใช้งูและมัน มันเบิกเนตรวงแหวน มันเบิกเนตรวงแหวนเอาจริงซาสึเกะมันเอาจริงเพื่อนๆซาสึเกะมันเอาจริงซาสึเกะมันเอาจริงแล้วไม่โดนเนี่ยแล้วไม้ผมไม้ผมยังไม่หมดหรอกแต่จักราผมหมดว่ะเพื่อนๆโอ้แต่ยัง combo ได้อยู่ยัง combo ได้อยู่แล้วโดนโดนดอกนี้และเรียบร้อยเลยหรือเปล่าโอ้โห ผมต้องชาร์จจักราออกมาแต่ไม้เขาหมดแล้วโอเคอย่างนี้เรา combo ได้อย่างนี้เรา combo ได้หนักเลยอย่างนี้เรา combo ได้หนักแล้วลอกคาบกระโดดมาต่อยที่หน้าหนึ่งทีนะผมก่อนที่จะกลายเป็นคนเหมือนเดิมนะ และซาสึเกะเรียบร้อยดิร่างแปลงหมดแล้วแปลงร่างร่างแปลงหมดแล้วร่างแปลงหมดแล้วร่างแปลงหมดแล้วอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิซาสึเกะ <laughs> โอโรจิมารุ บอกเลยว่าไอตัวนี้เนี่ย โผล่มาตั้งแต่ต้นเรื่องตอนสอบจูนินเฮ้ยตอนสอบเกนินนะของพวกนารูโตะซีซั่นแรกเลย และตอนแรกที่ออกมานี่ยังโหดนะผมบอกก่อน ผมดูว่าผมตื่นเต้นจัดช่วงแรกที่ดู เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นหนึ่งในในสามนินจาในตำนานอ่ะเออแต่ตอนนั้นมันยังไม่เปิดเผยนะเพื่อน กว่ามันจะเปิดเผยก็ใช้เวลาอยู่แล้วจังหวะนี้ดาบพันปักษากับคาถาผู้ใช้งูผสานกันแล้วจังหวะนี้เขาใช้ไม้ไปใช้ไม้ไปอีกหนึ่งทีแล้วพันปักษาเข้ามาผมหลบไม่ได้นะฮะไม้เขาเหลือแค่หนึ่งแต่ไม้ผมเหลือสองแล้วจังหวะนี้ก็ต้องชาร์จจากาไว้ก่อนแล้วก็พุ่งเข้ามาดิซาสึเกะพุ่งเข้ามาดิพุ่งเข้ามาดิพุ่งมาพุ่งกลับพุ่งมาพุ่งกลับแล้วไม้หมดนะซาสึเกะซาสึเกะไม้หมดแล้วเพื่อนๆและจังหวะนี้ผมควงสว่านอัดหน้าเข้าไปหนึ่งทีนะผม พร้อมกับคาถาผู้ใช้งูไปก่อนหนึ่งรอบแล้วจังหวะนี้ใช้ไม้ไปแล้วนะแล้วพันปักษามา ไม่โดนโอเค โอ้ โห ขอชาร์จจากาก่อนได้ไหม และ เทวีสุริยาโอเคไม่โดนล่างนี้ใช้เทวีสุริยาได้แล้วแล้วไม้เขามาแล้วเพื่อนๆมาได้เวลาได้เวลา ได้เวลาไม้ผมหมด ได้เวลาตายได้เวลาโดนยำเกาะแตกแล้วโอ้โหโอ้โห เอาเท่เลยดิเอาเท่เลยดิโอเคโอเคโอเคโอ โอเค รู้เรื่อง ไม้เขาเหลือแค่หนึ่งไม้ผมยังไม่มีไม้ผมยังไม่มีโอเค สมกับเป็นซาสึเกะศิษย์อันดับหนึ่งของโอโรจิมารุที่โอโรจิมารุนั้นชอบ และพันปักษาเข้ามาอีกหนึ่งทีเอ้ย แย่ว่ะแชทอย่างงี้ผมแย่ว่ะ อย่างงี้ผมแย่ว่ะแชท จริงอย่างงี้ผมแย่จริงแล้วจังหวะนี้ได้ combo แล้วไง มาเป็นงูและระเบิดระเบิด โอเคโอเคไม้เขาได้อยู่เพื่อนๆโอ้โหผมจะใช้ท่าไม้ตายปิดฉากให้ได้นะครับผมตามเซตช่องเรานะแชท มาซาสึเกะ จะหลบไปไหนอ่ะ โอเคหลบได้ ขอชาร์จจากาก่อนเรียบร้อยอย่างนี้ซาสึเกะพลาดแล้วเพื่อนๆ อย่างนี้ซาสึเกะพลาดแล้วผมบอกแค่นั้นแหละ ขอชาร์จจากาก่อนซาสึเกะ ลาเกินจบกันแค่นี้แหละคาถาผู้ใช้งูยักษ์ นี่กลายเป็นงูแล้วเพื่อนๆถ้าไม่ทำตัวให้ไร้ความรู้สึกก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ เย้เท่ และเรียบร้อยดิครับเป็นงูอะนะเออ ฉันคือโอโรจิมารุผู้เป็นอมตะ ไม่ว่าจะมากันกี่คนก็เอาชนะไม่ได้หรอกแค่มันแอคจัด มันแอคจัดเลยดิคำพูดมันอะ และเปิดมาก็ต้องชนะไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆและคาคุสึชนะเมมาได้นะฮะ ส่วนนารุโตะกับชิกามารุเป็นชิกามารุที่ชนะผมส่วนฮิดันกับซาอิถ้าตามอนิเมะยังไงก็ต้องเป็นฮิดันแน่นอนนะเพราะว่าเขาเป็นอมตะแต่ในนี้ซาอิชนะนะครับผม และโอโรจิมารุปะทะคาคุสึ หนึ่งในแสงอุตสาเหมือนกัน มาเลย แสงอุตสาเหมือนกันพี่ก็ไม่สนใจหรอกที่พี่เข้าแสงอุตสาเพราะว่าพี่อยากเจอแค่อิทาจิแค่นั้นแหละไอ้หนูคาถาผู้ใช้งูและคาถาไฟมุอะไรอะไร อะไรเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่อยู่ในร่างงูไงแล้วพี่เลยไม่เป็นอะไรไงแล้วใช้ไม้มาดิได้ข่าวว่ามีห้าชีวิตได้ข่าวว่ามีหลายชีวิตมีห้าหรือมีกี่ชีวิตก็ไม่รู้แหละแต่ที่รู้ๆว่าเอางูพี่ไปกินก่อนไอ้คาคุสึแล้วมานามานาทุยจักกาหมดจักกาหมดเพื่อนๆและมาดิมาดิจะใช้คาถาไฟเหรอจะใช้คาถาไฟเหรอคาคุสึยากหน่อย แล้วพี่ขออนุญาตขออนุญาตต่อเนื่องขออนุญาต combo ต่อเนื่องขออนุญาต combo ต่อเนื่องจนก่อแตกและลอกคราบออกมาต่อยเข้าไปที่หน้าหนึ่งทีดิ และได้ข่าวว่าไม้หมด ได้ข่าวว่าไม้หมด โอ้โหไม่ถึงว่าเพื่อนมันไม่ถึงว่าแชท มาดิได้ข่าวว่าไม้หมดก็ขออนุญาตควงสว่านไปหนึ่งที และก็ แล้วก็ขออนุญาตโอเคโอเคคาคุสึมันสวนผมคาคุสึมันสวนผมคาคุสึมันสวนผมแล้วจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ยังไงอะยังไงอะไม้หมดอะยังไงอะโจมตีขึ้นบนไปหนึ่งทีและโอเค โอเค โอเค อุ้ยโอ้ยเพื่อนๆเจอดิโดน reflex วัยรุ่นผมไปดิแชท ไม้หมดนะฮะอยู่กลางอากาศด้วยเมื่อกี้แต่ยังดีที่ไว reflex วัยรุ่นทำงานนะผมโอ้โหของจริงของจริงอะดิของจริงอะดิคาคุสึจะกินพี่ยากหน่อยจะกินพี่ยากหน่อยพี่ combo ต่อกลางอากาศพี่ combo ต่อกลางอากาศและจังหวะนี้จะใช้ท่าเหรอจะใช้ท่าจะใช้ให้ได้เลยและได้จริงๆด้วยดิโอ้โห แล้วมันอื้อหือไฟสายฟ้ามีครบเลยดิ คาคุสึมันข้างมาเมื่อมันมาใช้ท่าสองรอบติดใส่ผมเลย มันใช้ท่าใหญ่สองรอบติดใส่ผมเลยแต่ผมไม่สนใจด้วยดิแล้วผมไม่สนใจด้วยดิแล้วแล้วมันมาอีกแล้วไงแล้วพระสุธาอาฆาตยิงโจมตีครั้งสุดท้ายรอบที่สองโอ้โหโอโรจิมารุกูเจ็บหนัก คาคุสึ ได้เล่นแล้วแหละคาคุสึทะลึ่งแล้วแหละขยันใช้เหลือเกินนะท่าน่ะขยันใช้เหลือเกินนะท่าน่ะสงสัยอยากจะโดนคืนมากๆเลยดิอยากจะโดนคืนมากๆเลยดิแล้วได้ข่าวว่าไม้หมดอะเดคาคุสึคาคุสึไม้หมดไม้หมดนี้แย่นะโอเคมันระเบิดพลังใส่ผม มาดิมาดิ มาดิคาคุสึ มาดิคาคุสึ ขออนุญาตชาร์จจากาก่อนเรียบร้อยไปเตรียมตัวลาก่อน คาถาผู้ใช้งูยักษ์ ไม่มีใครสามารถ ต้านทานฉันได้ ลงไปนอนแดนซ์ ฝีมือไม่ถึงอย่าทะลึ่งเล่นกับพี่คาคุสึ ฉันคือโอโรจิมารุผู้เป็นอมตะจะมากี่คน ก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก โอโรจิมารุกล่าวมาร์คไม่ได้กล่าว และต่อไปชิกามารุปะทะซาอิ และเป็นซาอิว่า ได้เรื่องดิเพื่อนๆมา โอโรจิมารุปะทะซาอิ เริ่มขึ้นแล้วซาอิชุดสูทด้วยวะแชท ซาอิชุดสูทปะทะโอโรจิมารุชุดแสงอุตสานะผม ชุดแสงอุตสาตึงๆและชุดสูทเองอ่ะโดนพี่ลอกข้ามงูไปต่อยหน้าไป โอ้ยเฮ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 ้ยเอาอีกแล้วดิวิชานินจาภาพอสูรสัตว์เทียมเปิดมาก็เอาเลยดิไอ้นี่มันไอ้นี่มันทรงเดียวกับคาคุสึมันทรงเดียวกับคาคุสึอย่างนี้ผมต้องเล่นมันให้หนักอย่างนี้ผมต้องเล่นมันให้หนักจริงๆแชท อย่างนี้ผมจะเล่นมันให้หนักเลย ผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยว่ารอบเนี้ย ไม่ได้ S นะ อืมอืมถ้าไม่ได้ S นะถ้าไม่ได้แรง S นะ ก็ไม่มีอะไรแชท พูดเฉยๆ เพราะยังไงผมก็ได้ไงผมมั่นใจและเกาะแตกไปแล้วไงซาอีจังหวะนี้จังหวะนี้มาดิมาดิโจมตีพี่ได้หรือเปล่าล่ะโจมตีพี่ได้หรือเปล่าล่ะแล้วพี่ลอกคราบเป็นงูมาต่อยไปต่อหนึ่งทีดิครับผมแน่จริงก็แปลงร่างแน่จริงก็ระเบิดพลังแค่นั้นแหละแล้วมันระเบิดจริงว่ะท้ามันทำไมเนี่ยแล้วมันแล้วมันระเบิดพลังจริงแต่ผมไม่สนใจเพราะว่าเขายังไม่มีไม้ไงเขายังไม่มีไม้ไงแล้วตอนนี้เขาใช้ไม้ไปแล้วแชทโอเค ขอ ขอแยกชาจักะขอแยกชาจักะมาดิมาดิแล้วเลือดผมยังไม่ลดอะเลือดผมยังไม่ลดอะเลือดผมยังไม่ลดอะแชทคิดเอา ซาอิ เองมันก็แค่เด็กโอมือ ที่เพิ่งจะมาช่วงท้ายเพิ่งจะมีมีบทช่วงท้าย จะมาสู้กับพี่พี่มันหนึ่งในสามนินจาในตำนานเองรู้ไหม เองรู้ไหมเจอกับพี่มันยากหน่อยเจอกับพี่มันยากหน่อยเจอกับพี่มันยากหน่อยแล้ว combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องแบบไม่ต้องลงไม่ต้องหยุดถ้าจักระไม่หมดก็ไม่ต้องลงไม่ต้องหยุดกันเลยแหละจริงๆแล้วจังหวะนี้ไม้ผมหมดแล้วมันใช้ท่าไม้ตายนี่ถือว่ามันพลาดมากเพราะว่าไม้ผมหมดจังหวะนี้มันควรไม่ใช่ไม้หมดจักระหมด จังหวะเมื่อกี้ตามหลักมันควรที่จะไอ้นี่ผมมากๆเพื่อนๆควรจะ combo ใส่ผม เพราะว่าไม้ผมไม่ได้หมดแต่จักระผมหมดเฉยๆแล้วลอกข้ามเข้าไปต่อยหนึ่งทีขออนุญาตชาร์จจักระก่อนนะผมซ้ายอีกไม้หมดจักระหมดนะฮะเหลือหนึ่ง โอเคไม้เขาหมดแล้วเพื่อนๆไม้เขาหมดแล้วแชทไม้เขาหมดแล้วแชทขออนุญาตโจมตีขออนุญาตโจมตีกากาแบบไม่ต้องลงแบบไม่ต้องลง โอเคหลบได้โอเคมันได้สวนผมนิดนึงมันได้สวนผมนิดนึงมันได้สวนผมนิดนึงแต่จังหวะนี้ไม้เขาหมดนะผมขอชาร์จจักระก่อน มันจะระเบิดพลังมาแชทเอ้ยไม่ใช่ โอ้โหขอโทษเพื่อนขอโทษเลยขอโทษเลยตายอีก คาถาผู้ใช้งูยักษ์ ตูมเหลือไว้นิดนึงอะเหลือทำไมอะโอโรจิมารุ I I want to say I want to งงตึ๊บเลย โอ้โห แชท ผมอาจจะไม่ได้ปิดฉากด้วยท่าไม้ตายนะ เพราะว่าเลือดมันเหลืออยู่แค่เนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายยังไงวะ เพราะว่ามันมีไม้อะ โอเคมันใช้ไม้ไปก็ เฮ้ยแต่ไม่แน่หรอกแชทผมว่าผมทำได้เว้ยผมว่าผมทำได้อะ โอ้ยระยะมันใกล้ไอ้บ้า แต่ผมยังไม่ได้เอสเอาดิ ปาเราใจใส่เล่มไปต่อต่อเอ้ยอ่าอ่า เรียบร้อยดิเงี้ย โอเค เมื่อกี้จังหวะเมมนิดนึงนะฮะ ไม่มีใครสามารถต้านทานฉันได้ ลาก่อนซ้ายอีก เองเนี่ยมัน นิ่มเหลือเกินอ่ะ ขอรับหลังนั้นไปหรือนะ ชัดเก้ไอ้นี่มันโรคจิตชนิดพิเศษเลยอ่ะเพื่อนๆ โอโรจิมารุเรียบร้อยในแชมป์ทัวร์นาเมนต์สัปดาห์นี้ก็ต้องเป็นของ ผมเหมือนเดิมครับผม โอโรจิมารุผู้นี้นั่นเองนะครับ ไอ้นี่มันบ้าจริง มันเป็นคนที่บ้าคาถานินจามากๆนะฮะ มันถึงขั้นบุกเมืองโคโนฮะ บุกหมู่บ้านโคโนฮะ สู้กับรุ่นสาม มันสามารถใช้คาถาอัญเชิญ อัญเชิญรุ่นหนึ่งรุ่นสองมาสู้กับรุ่นสามได้ ใช้สัมภเวสีคืนชีพอะเออเพื่อนๆ มันใช้ได้หลายอย่างเลยนะ และวันนี้ โอโรจิมารุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าผมจะมาเล่นเกมอะไร รีวิวตัวอะไร ก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะผม หรือใครที่อยากเห็นตัวละครตัวไหนนะผม หรือว่าเกมเกมไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแชท แล้วเจอกันครับ